นี่ก็คือหน้าร้านเลยเนี่ย อันนี้ป้ายหน้าร้าน หลังร้านเขาก็จะมีที่จอดรถนะทุกคน ส่วนตรงบริเวณหน้าร้านเนี่ยเขาก็จะตกแต่งเป็นแบบว่าสไตล์แคมปิ้ง และนี่ก็คือเมนูของเขาเมื่อกี้เราสั่ง
คาโบนาร่า
คาโบนาร่า อันนี้ข้าวคลุกกะปิ
แล้วก็เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายแล้วก็ชาเขียวชาเย็น หวานน้อยไหม
หวานน้อยค่ะ
คาโบนาร่า น่ากินปะ
เห็นปะ
เห็นดินี่ไง
เห็นปะคำถามคือเห็นปะ
เห็น อ่ะ ชิม โอ้ควันขึ้น
อืม
อร่อย
อร่อยมากไหม
มาก
เราต้องถามหาเจ้าของร้านปะ
เออร้านเขาคือ
น้องนาที
น้องเต่า
น้องนาที
แม่น้องเต่าเป็นพรีเซนเตอร์
น้องเป็นซีอีโอ
ใช่ ตลาดต้นไม้ปทุมธานี และตอนนี้เราก็อยู่ตลาดต้นไม้ปทุม เราจะมาซื้อดินจำนวนห้าสิบถุง แต่ว่ารถเราใส่ได้แค่สี่สิบถุง นี่คือดินทั้งหมดสี่สิบถุง สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับยิ้มมัดซีก่อนที่จะเข้าไปรับชมนั้นกดติดตามให้เราด้วยนะ สำหรับวันนี้ จริงๆเรามีแผนที่จะไปซื้อดิน แล้วก็กระถางต้นไม้ แต่ว่าทีนี้มันยังพอมีเวลาอยู่บ้าง <laughs> เราก็เลยจะไปคาเฟ่ ก็เพิ่งหาเมื่อคืนแหละ จะเป็นคาเฟ่แถวๆที่เราไปซื้อต้นไม้ มันก็จะเป็นตลาดต้นไม้ จังหวัดปทุมธานีอยู่ในปั๊มปตท.แต่ว่าคาเฟ่เนี่ยจะอยู่ตรงถนนสายใน อยู่อะไรนะ ทางเข้าก็จะเป็นวัดฉาง นั่นแหละ คาเฟ่ชื่อณทีคาเฟ่ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยทุกคน หวังว่าคนคงจะไม่เยอะนะ
เพราะวันนี้เป็นวันหยุด
ใช่ วันนี้เป็นวันฉัตรมงคล
คือวันอะไรคะ
ฮะ
คือวันอะไร
<laughs> วันฉัตรมงคล <laughs> เออ
วันขึ้นของละ
อืม ทำไมเราโง่อย่างนี้เนี่ย
หยอกหยอก
ไป
ไปไหนเล่ารถติด
ติดไฟแดงอยู่ ร้านณทีคาเฟ่จะอยู่ปากซอยทางเข้าวัดฉาง นี่ก็คือ หน้าร้านเลยเนี่ย อันนี้ป้ายหน้าร้าน หลังร้านเขาก็จะมีที่จอดรถนะทุกคน ส่วนตรงบริเวณหน้าร้านเนี่ยเขาก็จะตกแต่งเป็นแบบว่าสไตล์แคมปิ้ง เออ แต่เราจอดที่หน้าร้านเพราะว่าเห็นว่ามันมีที่ว่างพอดีไง ร้านก็จะหยุดทุกวันพฤหัสนะทุกคน ส่วนวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันอื่นๆเนี่ย สามารถดูได้ที่เพจของทางร้านเลยจ้า
เอาน้ำอะไร
ชาเขียว
หวานไหม
เย็น
ชาเขียวเย็นค่ะหวานหน่อยไหมค่ะ ชาไทยนะคะหวานน้อยค่ะ เอาเป็นฝ่ายเลย ได้ อันนี้ต้องใส่เลยไหมคะ ทีเดียวก็ได้ค่ะ
ตรงนี้คือที่จอดรถของเขา และนี่ก็คือเมนูของเขาอย่างที่เราสั่ง
คาโบนาร่า
คาโบนาร่า ข้าวคลุกกะปิ
แล้วก็เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายแล้วก็ชาเขียวชาเย็น หวานน้อยไหม
หวานน้อยค่ะ
แล้วมันทำยังไงอ่ะ
นี่มีเมนูข้างหลังเหรอ
อันนี้มีอันนี้ มีเมนูข้างหลัง
แต่เมนูเขาน่ากินนะดูสิ อันนี้น่าจะเป็นมาคีอาโต้
อ่ะ ลองชิมชาเขียว แต่ชาเขียวปั่นเขาก็น่ากินนะที่เมื่อวานดูในเพจเขาอะ
ดูตอนกลางคืนน่ะ โอ้โหแม่ง ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเป็นไฟนะคะ
คาโบนาร่า น่ากินปะ
เห็นปะ
เห็นดินี่ไง
เห็นปะคำถามคือเห็นปะ
เห็น อ่ะชิม
มาชิมข้าวคลุกกะปิ
จะลองชิม คาโบนาร่า บาร์เซโลนา โบนาร่า โอ้ควันขึ้น
อืม
อร่อย
อร่อยมากไหม
มาก
ชิมไหม เราต้องถามหาเจ้าของร้านปะ
เออร้านเขาคือ
น้องนาที
น้องเต่า
น้องนาที
แต่วันนี้เขาไม่ได้เอาน้องเต่ามาด้วย
เขาบอกว่าช่วงนี้ฝนตกสงสารน้อง เดี๋ยวเขาจะทำมุมถ่ายรูปข้างหลังแล้วก็ทำที่อยู่ให้น้องใหม่ เขาก็จะพาน้องออกมาเฉิดฉาย ประธานบริษัทจะออกมาตรวจงานเอง
นี่ โลโก้ร้านก็เป็นรูปน้องเต่า นี่ เห็นไหมน้องเต่าเป็นพรีเซนเตอร์
น้องเป็นซี อี โอ
ใช่ ชิม
เต็มปากอยู่เลยแล้วนึง เรากินข้าวคลุกกะปิแบบที่ไม่คลุก
เออ อ้าวปกติเขาก็ทำเองนะอันเนี้ย แต่อร่อยหรือเปล่า
อร่อยไหมล่ะ
ก็อร่อยก็เคยกินอยู่ครั้ง
แต่มันนานอะ กว่าจะทำเสร็จก็คือคนทำไม่อยากกินแล้วอะ
ขั้นตอนการทำมันยุ่งยาก
มาก
ไปไปไปนี่ก็คือบริเวณร้าน เห็นไหม มุมถ่ายรูปก็จะไป ตลาดต้นไม้ปทุมธานี และตอนนี้เราก็อยู่ตลาดต้นไม้ปทุม เราจะมาซื้อดินจำนวนห้าสิบถุงแต่ว่ารถเราใส่ได้แค่สี่สิบถุง อันนี้คือพี่เขาใส่ท้ายรถให้แล้วนะ แทน นี่คือดินทั้งหมดสี่สิบถุง
สี่สิบไรนี่สามสิบหก สี่ถุง
มีใหญ่กว่านี้ไหมคะ ใหญ่สุดแล้ว สวยๆงามๆ
พอมาอยู่กับเรามันก็ตาย
ไม่ตายหรอก เอากระบองเพชรไปด้วยดีกว่า นี่ไงต้นนี้ นี่
อันนี้เท่าไหร่อะคะ ต้นละร้อย
ต้นละร้อย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ต้นนี้ ลืมชื่อ เอ๊ะมันใช่ต้นนี้ป่าวะ เดี๋ยวดูรถเราตอนนี้ล้นมาก ล้นจริงๆ ต้นไหนก็ได้ค่ะ
แล้วก็ต้นนี้เท่าไหร่
เสร็จวันนี้ เสร็จแล้วในการซื้อต้นไม้แล้วก็มาคาเฟ่ จริงๆวันนี้ไม่ได้กะจะมาซื้อต้นไม้หรอก จะมาซื้อดินนั่นแหละ แต่ว่า ต้นไม้อันนี้เผื่อไว้เฉยๆ
เขาอยากได้ แล้วไปเห็นในคาเฟ่ก็ยิ่งอยากได้เขาไปใหญ่
ใช่ อยากได้ก่อนอยู่แล้วเหอะ ก็เห็นบอกว่าไล่ยุงด้วย <laughs> ไม่รู้ไล่จริงหรือเปล่า
แล้วปลูกข้างนอกใครจะไปนั่ง
แต่ว่าไม้ค้ำมันยังไม่มีเลย
ไปหา
ไม้ไผ่อะ
ไม่ก็เอาไม้อะไรที่บ้านอะค้ำๆเลย
ไม้มันจะหมดแล้วที่มี โอเค
หรือเราดึงๆแถวๆนี้ปะล่ะ
สำหรับวันนี้ จบแค่นี้แหละเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย